ห้ก้ายีงไม่รวมเด็กนะนิดป่ะก็สามสคับามสิบพคขับพี่รับมียังม่รวมเด็กนี่อุ้มนะเด็กใช่ไหมแบกรีดหนึส คนคนไม่ใจร้่องะห้องห่างห้องห่างเราจะไปจกที่ไหนครับที่นี่ที่แปดเดียวเหร่ตกอะไรตามโรงงานตามองงาน อันนี่ก็เพิ่งมาใหม่เพรือว่าเคยมาแล้วพวกแรงงานเคยเข้าเคยออกเข้าคยออกเขาไม่มีใบอะไรเลยอ่ะบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีชนิดเราไปรับยังไงแมบยว่าไม่กลัวโดนจับโดนอะไรเพี่อเขี่ยอ๋อมีเขียด้วยเป็นไหนทางนู้นนะทางนี้ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยอ๋อไม่ต้องกินโมงเลย ที่นู้นเรยไปได้เลยนะไปด้ดอาะไปลายทางเราไปอยู่ไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะปลายทางตรงไหนอ่ะตรงนี้ครับผมตู้รถนะแล้วแต่เขาจะไปส่งไม่คือเราไปเอาไปผมเอาส่งที่นี่แล้วแล้วแต่คนแปลนี่จะอมไปส่งนตรงที่นี่คือหมายที่ตรงไหนอ่ะไม่รู้แล้วแต่เขาจะให้ลงอ๋อก็จะไม่บอกจุดว่าให้ลงตรงไหนเลยแ่แล้ววันนี้เราที่หมายที่เราจะมาจอดรถจอดรอตรงไหนอ่ะไปทางนู้นนครับจะไม่ใช่รถไฟฟ้ี่อ่ะ วินตวงที่ไหนนะวินตวงินตวงเยีปีแลวละไวิ่งวิ่งประจําไหมฮะูแช่ตูุ่้มพี่ฮะท้าผายก็ุ้มใช่ไหมไออย่างนูที่ยึดยึดเกิดไหมคนรเนสองพันกว่าบาทนะตีแล้วควราสองพันห้ารอยห้า้ห้าเนี่ยห้าหัวเหรอ